ความงาม ขอให้โชคเลขท้ายสามตัว ในวันนี้ข้าพระเจ้าจะมีโชคมีลาภ ได้เงินได้ทองไม่ เกี่ยวไม่คล้อง เป็นมือสันวันดีวัน มีใจ สุขใจสุขกายรัก ข้าพระเจ้าจะมีความยินดีใน พระพุทธศาสนาจะมีเงินมีทอง จะมาหาโชคลาภ ขอยินดีในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดลบันดาล ให้ข้าพระเจ้าจงมีความสุข สาธุ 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 ขอโชค ขอลาภขอโชคขอหมาน
นั่นน่ะเหมือนเหมือนเหมือนหัวสร้างเนาะ
ขอ
เห็นยังก็ เห็นเลย บอกยายไง
ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขได้กินได้ทานสืบมือสืบบ้านต่อไปเด้อ ขอบุญกุศล
กำลังเบิ่ง
ดู
อีหลาว่าหยังก็ อืม ว่าท่านสิจะจำเลขไทยจะหา
บอกเนี่ยล่ะคันเห็นน่ะบอกหลานเนี่ย วินาศายะ วินาศายะปริตังภู ทะมังคลัง สาธุ สาธุ สาธุ